สวัสดีครับกลับมาพบช่อง YouTube มือจกสายโหด วันนี้มาวิ่งรถตู้ กลับบ้านกลับต่างจังหวัด นะครับ วิ่งไล่ รถ
อ่าพอดีลองใส่สองศูนย์ศูนย์แปดด้วย
วิ่งไล่รถสมบัติตภารถนครแสน
สองสองก้อน
เฮ้ย
รถคันนี้
ลบไหม
กดตรงกากบาทนี่ว่า
อ่า
เออกดได้ลง
ถือว่า
ปุ๊บแล้วก็กดสองศูนย์ศูนย์แปด
คนขับนี่
สอง
ประสบการณ์มาจากรถมุกดาหาร
เออใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้
เคย อยู่ของบริษัท
เออหน้าจอมันจะเย็นวันนี้พ่อแม่ลงปิดไว้
เสิร์ชไซทัวร์ สี่ศูนย์เจ็ด ไม่พัฒนา
เออมันจะมาแล้ววันนี้เวลาพ่อแม่เขา
เอไม่อุดร
ใส่โทรศัพท์มันบอกพ่อแม่ปิดหน้าจอปุ๊บหรือว่ามันมันล็อกเองแหละ
แล้วเขามีหน้าที่ที่
เนี่ยพ่อแม่ก็ต้องใจสองศูนย์ศูนย์แปดตลอดแล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้
มีหน้าที่ที่ขับขวางถนน เขาจะไม่ยอมหลบ
คือคนอื่นแม่คนอื่นเขาบอกของโทรศัพท์พ่อแม่ได้แล้วพ่อแม่
เขาจะไม่ยอมหลบ ซ้ายเขาจะวิ่งเลนขวา
ลืม ก็สิบ่แบบพ่อออกเองแล้วว่าแบบปิดกดนู่นนี่นั่นนั่นสินะ
เออนั่นแหละได้เก็บเคยไป
แม่มันโทรไปหาคนนั้นคนนี้เองมันบ่
โอ้หาเองไม่เจอเขาว่าโทรมายากกว่านะ
เออ เออนั่นล่ะ
สับสนนะ
นั่นล่ะวันนี้พ่อแม่ใช้ยังไงใช้พ่อแม่กับเขารหัสนี้ตลอด พ่อสอนเกิดของง่ายดีเนี่ย
เดี๋ยวมันเห็นธรรมชาติไป
นี่เราถึงแก่งคอย
ต้องเจอว่าโทรไปหาลูก
เออ
โทรมาให้ยังวะนะ
อ๋อถึงลงปูน
เออ
โทรได้
ที พี ไอ
โอ้ยยันเห็นบ้าแล้ว
นั่นล่ะ
กำลังวิ่งกลับต่างจังหวัด
เออ
ลูกก็บ่บอกกันแค่
ผู้โดยสาร
อ่า
นิดหน่อย
พ่อพ่อเท่า
เขาได้ ให้มาเข้านะ
เออ
ขับรถ กลับบ้าน กำลังไล่ล่าสมบัติตภานำหน้า เป็นไงครับ ครับดีว่าครับรถนะ
เออ
เอาผมสัมผัสสดนี่ออกซ่องหมดเนี่ย
ช่องไหนไทยแลนด์เหรอ
โอ้ยซ่อง YouTube ได้เนี่ยออกซ่อง YouTube กำลังไล่รถสมบัติตภา
เออ
ไม่ยอมชิดซ้ายเลยครับ นครแสนอุดมเบอร์สาม สายโหดเลนขวาเห็นคันนี้
เออ
โยนไม้ใส่เลยนะครับถ้าเห็นที่ไหน เอาไปลงซ่องเด้อถ้าเปิดลงซ่องเจ้าของเด้อ วิ่งโอ้ คุณ คุณไม่ซื้อถนนวิ่งคนเดียวเลยแหละครับ โอ้ยตายเลยคันนี้ เดี๋ยวเจอ มิวเอ็ก กำลังจะแซง นี่กำลังขึ้นเขาครับ กำลังขึ้นเขาแถว ออกจาก ที พี ไอ มาแล้วครับ กำลังจะมุ่งหน้าสู่ กลางดง ไปแล้วครับ แข่งกับรถแก่ตู้แล้ว แข่งกับรถแก่ตู้ไปแล้วอาดลาดอาลาดครับ
ใส่รหัสได้สิเวลาเขาเข้าไปกระเป๋ามันบ่สู้มันบ่ออก
เออ
ครับ
มันเสียเงินไปอะไร
อืม
โอ้รถนครแสนไม่ยอม
แย่เลย ไม่ไหวแบบนี้
ไม่ยอมหลบซ้ายเลยครับ ส่วนดีแม็กคันนี้ก็บี้ดัก โอ้สรุปแล้วต้องแซงซ้ายเลยครับ ไม่ยอม
ได้ยินแต่ไม่ว่า
ออกซ้ายแล้ว
ลูกกับวันเขาก็น่ะโอ้ไปไหน้กินกันหลายวัน
โอ ตำกลวยซะเนาะตำกลวยซะเนาะ <laughs> แล้วแต่ว่า ครับกำลัง สมบัติตาพารถนครแสนเบอร์สาม นำโดย แสงหนูดับ กำลัง ไม่ยอมชิดซ้ายเลย อยากดูหน้าคนขับไหมครับ โอ้ วิ โอ้ทีมงานอันเดียวกันกับรถแก่ผักวิ่งขวา วิ่งขวาตลอดทางครับ อ๋อไม่ยอมชิดซ้ายเลยครับมีผู้โดยสารว่า บ่นแล้วครับคันนี้ไม่ยอม ชิดซ้าย ดูครับ อยากดูหน้าคนขับไหมครับ ดูครับ ดูข้างๆรถครับ นี่ครับคนขับ ดูครับไม่ยอมโอ้โห ขับรถแบบนี้คุณไม่ซื้อถนนไปวิ่งคนเดียวเลยครับ ครับ เดี๋ยวคุณเจอกันเลยครับในช่องของผมเลยนะครับ วิ่งครับตอนนี้ถึงแถวหมวกเหล็กโรงพยาบาลหมวกเหล็ก โอ้จับความเร็วใช่ไหมครับเหยียบไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับ โอ้ถ้าไปจับความเร็วไม่ชิดซ้ายนะครับคันนี้ดูครับ ดูครับ อ๋อ ครับโอเคครับขอบคุณมากที่มารับชมนะครับเดี๋ยวเอาลง เที่ยวหน้าเดี๋ยวถ่ายลงใหม่ครับ